ปุญญานิกริยาถะสุขาวหานิแปลว่า ควรทำบุญอันนำความสุขมาให้ พยายามทำบุญมีคุณค้ำบุญจะนำพ้นทุกข์เป็นสุขสาร ไม่เดือดร้อนใจกายสบายบานทุกวันวานเปรมปรีไม่มีภัย บุญนั้นเทียบเปรียบเหมือนเป็นเพื่อนแท้คอยดูแลสร้างสุขทุกสมัยถึงชีพดับลับตาชีวาลัยยังตามไปช่วยชูไม่รู้คลาย พระพิพัฒน์ปริยัตยานุกูลอดีตเจ้าวาดวัดชากมะกรูดและกวีเอกจังหวัดระยองประพันธ์ครับ ก่อนเข้าพรรษาปีหนึ่งเจ้าม่วงคนเหนือวัดโบสถ์ ได้มาบวชเป็นพระอยู่กับหลวงพ่อทองที่วัดโบสถ์ พระม่วงรูปนี้บวชตอนอายุมากแล้วตอนที่บวชนี่อายุสัก40เศษเห็นจะได้ คนแถบวัดโบสถ์ต่างก็ประหลาดใจที่พระม่วงบวช แล้วก็หลวงพ่อทองก็ยอมให้บวชอยู่ในสำนักด้วย ทั้งนี้ก็เพราะประวัติของพระม่วงก่อนจะบวชนั้น เป็นคนประพฤติเกะกะทุจริตหากินด้วยมิจฉาชีพ ชาวบ้านเขาก็เกลียดไม่ไว้วางใจ ตอนที่ยังเป็นเด็กอยู่ก็มีนิสัยขี้ขโมยเริ่มตั้งแต่ขโมยผลไม้ของชาวสวน แล้วก็ลามปามไปจนถึงขโมยเป็ดไก่ของชาวบ้าน พอเป็นหนุ่มก็คบเพื่อนนักเลงเที่ยวลักปล้นจนเป็นข่าวเนืองๆถึงกับต้องติดคุกติดตารางมาแล้วด้วยเรื่องปล้นทรัพย์ พอพ้นโทษออกจากคุกเจ้าม่วงก็ไปอยู่ถิ่นอื่น มีข่าวว่ายิ่งร้ายหนักไปกว่าเดิมซะอีก เพราะไปเป็นสมุนในอิฐซึ่งเป็นเจ้าป่ามีอิทธิพลมากอยู่ทางพนมสารคาม ในอิฐผู้นี้หากินทางทุจริตเอาทุกอย่างไม่เลือก เลี้ยงสมุนไว้เพื่อปล้นวัวควายและทรัพย์สินของชาวบ้าน รับของโจรค้าของเถื่อน มีพวกพ้องเป็นนักเลงมาก คนยิ่งเกรงก็ยิ่งกำเริบถึงกับตั้งบ่อนเล่นการพนันและต้มเหล้าเถื่อนขายเป็นล่ำเป็นสัน แต่ว่าเป็นคนฉลาดมีหูตารอบด้านก็เลยรอดตัวคล้ายๆลอยอยู่เหนือกฎหมายบ้านเมืองได้ตลอดมา เจ้าม่วงนี่ไปเพลิดเพลินอยู่กับนายอิฐ ย่อมประกอบกรรมทำความชั่วสลายปี โดยไม่ได้มาข้องแวะทางบ้านเดิมแถววัดโบสถ์ แต่แล้วอยู่ๆวันหนึ่งเจ้าม่วงก็สมสารมาที่วัดโบสถ์ขึ้นไปหาหลวงพ่อทอง จะเรียนกับท่านอย่างไรไม่รู้ได้เพราะจากนั้นอีกไม่กี่วันเจ้าม่วงก็โกนหัวเข้ามาบวชที่วัดโบสถ์อย่างเงียบๆโดยมีหลวงพ่อทองจัดการให้ เมื่อบวชแล้วก็จำพรรษาอยู่ที่วัดโบสถ์ก็เลยเป็นที่ประหลาดใจของชาวบ้านทั้งหลายเป็นอย่างยิ่ง แม้ว่าพระม่วงจะบวชแล้วชาวบ้านก็นับถือไม่สนิทใจเพราะรังเกียจประวัติเดิม และต่างเข้าใจว่าการที่พระม่วงบวชนี้ก็คงจะเป็นเพราะไม่รู้จะทำมาหากินอะไร ก็เลยบวชก็มาเกาะผ้าเหลืองกินอาศัยเลี้ยงตัว แต่ผู้ที่ใช้ความสังเกตและหมั่นพิจารณาจะเห็นได้ว่า พระม่วงเข้ามาแล้ว ตั้งใจปฏิบัติได้ดีจริงๆโดยรักษาพระวินัยเคร่งครัดเอาใจใส่ในกิจวัตรไม่ได้ขาด มีความสำรวมแล้วก็อดทนเสียกว่าพระหนุ่มๆอีกหลายรูปซึ่งบวชพรรษาเดียวกัน หลวงพ่อทองท่านเคยพูดกับพระในวัดบางรูปและชาวบ้านบางคน เกี่ยวกับเรื่องของพระม่วงว่า ธรรมดา คนผู้รู้จักกลับใจตัวเอง โดยเห็นโทษเห็นภัยของการกระทำความชั่วที่เคยชอบทำมาก่อน แล้วก็เปลี่ยนความประพฤติได้หันมากระทำความดีลบล้างความชั่วอย่างนี้ ควรจะสนับสนุนแล้วก็ให้ความเห็นใจ ในสมัยก่อนเมื่อครั้งพุทธกาลพวกโจรบ้างพวกเดรัจฉีบ้าง เมื่อกลับใจมาขอเข้าบวชพระพุทธเจ้าท่านก็ยังทรงอนุเคราะห์ให้บวชได้ และบางท่านเมื่อบวชแล้วตั้งใจปฏิบัติจนสำเร็จมรรคผลก็มีตัวอย่างปรากฏอยู่มาก ก็พระม่วงนี้เป็นคนแม่น้ำบางปะกงเป็นลูกบ้านเรานี่เอง แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะชั่วร้ายกาจถึงขนาดห้ามไม่ให้บวชเสียเลย เป็นแต่ว่าเคยชั่วเพราะประพฤติทุจริต อันคนรู้ประวัติเขาก็เกลียดชังไม่ไว้วางใจมาก่อน และบัดนี้เขาคิดถึงตัวเองได้แล้วจะกลับตัวเปลี่ยนนิสัย โดยตั้งใจจะบวชเพื่อบำเพ็ญความดีจึงควรที่จะช่วยกันสนับสนุน และให้ความเห็นใจเพื่อว่าพระม่วงจะได้มีโอกาสเป็นคนดีไม่เป็นภัยแก่ใครอีกต่อไป แม้ว่าหลวงพ่อทองจะพยายามพูดจะพยายามชี้แจงให้พระและคนที่สนใจในเรื่องพระม่วงได้รู้ความจริงอย่างนี้ แต่ก็ยังไม่วายที่จะมีคนรังเกียจพระม่วงอยู่อีก พระม่วงอยู่ได้จนตลอดพรรษาแม้ออกพรรษาแล้วก็ยังอยู่ในเพศบรรพชิตต่อไป โดยไม่มีทีท่าว่าจะสึกหาลาเพศ อยู่มาจนกระทั่งเข้าหน้าแล้ง วันหนึ่งพระม่วงเข้ามาลาหลวงพ่อทอง ว่าในอิฐซึ่งเคยชอบพอกันตั้งแต่ก่อนบวชให้คนมานิมนต์ไปสวดมนต์งานทำบุญ ซึ่งในอิฐได้จัดขึ้นที่บ้านเขาในวันมะรืนนี้ แต่ว่าจะต้องเดินทางไปในวันพรุ่งนี้ไปก่อนงานจึงมาขออนุญาตหลวงพ่อทองตามระเบียบ หลวงพ่อทองก็อนุญาตให้ไปได้เพื่อฉลองศรัทธาตามที่เขาได้ตั้งใจ แต่เมื่อเสร็จธุระเรื่องลาไปพนมสารคามแล้วพระม่วงก็ยังไม่ออกจากกุฏิหลวงพ่อทองไป ยังนั่งอิดอิดเอื้อนเอื้อนคล้ายๆมีเรื่องที่อยากจะพูดกับหลวงพ่อทองต่อไปอีก หลวงพ่อก็สังเกตรู้ก็ซักถามว่าพระม่วงยังมีธุระอะไรต่อไปอีกเหรอ พระม่วงก็เรียนกับท่านว่า หลวงพ่อขอรับ กระผมเข้าไปพนมคราวนี้จะได้กลับมาอีกหรือเปล่าก็ยังไม่สามารถจะทราบได้ ผมจึงอยากขอของดีจากหลวงพ่อไว้คุ้มตัวสักหน่อยครับ เพื่อให้ปลอดภัยแล้วก็จะได้กลับมาอย่างเป็นพระตามเดิมครับ อ้าว คุณลาฉันว่าจะไปกิจนิมนต์แล้วทำไมจะต้องขอของดีอะไรไว้คุ้มตัวล่ะ ยังก็ว่าจะไปต่อสู้กับศัตรูผู้มุ่งร้ายอย่างนั้น ก็นายอิฐเขาตั้งใจนิมนต์คุณไปงานทำบุญกับเขาด้วยศรัทธาไม่ใช่เหรอ หรือว่าคุณไปก่อกรรมทำชั่วอะไรไว้กับเขาถึงต้องหวั่นกลัวว่าจะมีภัยแก่คุณ หลวงพ่อครับ เมื่อก่อนบวชนั้นผมมีเรื่องกระทบใจกับนายอิฐ เข้าใจว่านายอิฐเนี่ยยังจะต้องอาฆาตผมอยู่ และการที่ส่งคนมานิมนต์ผมไปในงานครั้งนี้ ผมสังหรณ์ใจว่าคงจะไม่ต้องการให้ผมไปดีหรอกครับ ผมยังรักสมณเพศอยู่อยากเป็นพระไม่อยากสึก แล้วก็ไม่อยากจะทำความชั่วอีกต่อไป ในการไปคราวนี้ ถ้าได้ของดีจากหลวงพ่อไปคุ้มครองตัวก็จะทำให้ผมปลอดภัยยิ่งขึ้นครับ หลวงพ่อทองก็ฟังพระม่วงตอบก็ยิ่งฉงนมากขึ้นก็ซักต่อ อ้าว แล้วคุณไปมีเรื่องมีราวอะไรกันในอิฐไว้ถึงกับอาฆาตแค้นเคืองกันมากมายอย่างนี้นี่ลองเล่าให้ฉันฟังบ้างสิ พระม่วงก็เลยเล่าเรื่องเดิมให้หลวงพ่อทราบว่า ก่อนที่พระม่วงจะบวชได้อยู่กับนายอิฐในฐานะเป็นสมุนหากินร่วมกันทางมิจฉาชีพ วันหนึ่งมีพรรคพวกมาส่งข่าว ว่ายายอ่ำคนทางบ้านม่วงขาวตำบลโคกปีบเขตจังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งเป็นตำบลติดต่อกับอำเภอพนมสารคาม เป็นผู้ที่มีฐานะมั่งคั่งมีเงินเก็บไว้ในบ้านจำนวนมาก ซ้ำบ้านของแกก็มีคนอยู่เพียงไม่กี่คนหากจะปล้นยายอ่ำสักครั้งนอกจากไม่ต้องเปลืองแรงไม่ต้องใช้กำลังมากแล้ว ยังจะได้เงินทองอันเป็นสมบัติของยายอ่ำมากพอดู แต่เพื่อความรอบคอบก็ควรจะส่งสายเข้าไปสังเกตสืบดูทางหนีทีหลบเสียก่อน นายอิฐฟังพวกเล่าเรื่องยายอ่ำก็สนใจ ก็ใช้ให้เจ้าม่วงไปสืบเรื่องก่อนเจ้าม่วงก็เดินทางไปบ้านม่วงขาวเพื่อจะดูลาดเลาเรื่องนี้ แต่เมื่อกลับมาเจ้าม่วงก็ชี้แจงแก่นายอิฐว่า ไม่ควรปล้นยายอ่ำ นายอิฐก็ถามเหตุผลว่าทำไมเจ้าม่วงจึงว่าไม่ควรจะปล้นยายอ่ำเจ้าม่วงก็ตอบว่าคนอย่างยายอ่ำร่ำรวยเพราะทำมาหากินในทางที่ชอบ มีเงินแล้วทำบุญไม่อั้นวัดวาในตำบลนั้น และตำบลใกล้เคียงยายอ่ำก็ช่วยอุปถัมภ์บำรุงเต็มศรัทธาตลอด แม้แกจะมีนาอยู่มาก แต่ลูกนาทุกคนต่างเคารพนับถือและสรรเสริญคุณคล้ายกับแกเป็นแม่พระ เพราะแกมีความเมตตากรุณาเป็นที่ตั้งไม่ได้คิดเอารัดเอาเปรียบคนยากคนจน ซ้ำยังแผ่พระคุณทำให้คนรักแกอย่างฝังใจ ใครก็ตามเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยหรือมีทุกข์เดือดร้อนอะไรถ้ายายอ่ำรู้ แกจะต้องไปเยี่ยมไปเยียนแล้วก็ช่วยสงเคราะห์เขาเท่าที่จะทำได้ ฉะนั้นการคิดปล้นยายอ่ำจึงไม่ใช่เรื่องที่จะทำความเดือดร้อนแก่ยายอ่ำคนเดียว แต่มันเป็นการสร้างเหตุกระทบใจทำให้คนอื่นอีกมากทีเดียวที่รักนับถือยายอ่ำอยู่ต้องเครียดแค้นอาฆาต แล้วก็เป็นศัตรูกับพวกตนตลอดทั้งบาง คนอย่างยายอ่ำไม่ควรที่ใครจะคิดรังแก เพราะถ้าไปทำอะไรยายอ่ำเข้าก็เท่ากับทำแก่คนอีกมากซึ่งเคารพนับถือยายอ่ำด้วย นายอิดฟังเหตุผลของเจ้าม่วงก็ไม่เห็นด้วย กลับว่าเจ้าม่วงเนี่ยมีความคิดผิดโจร เพราะเกิดจะไปเลื่อมใสเห็นความดีของยายอ่ำซึ่งเป็นเรื่องตรงกันข้ามกับนิสัยของพวกตน ยายอ่ำแกจะเป็นคนใจบุญสุนทานมีเมตตากรุณากับคนยังไงยังไงเป็นก็เป็นเรื่องของแก ส่วนเรื่องของตัวนั้นต้องสนใจเพียงอย่างเดียวว่าจะหาเงินได้อย่างไรจากใครและด้วยวิธีไหนฉะนั้นเมื่อรู้ว่ายายอ่ำมีเงินติดบ้าน และบ้านยายอ่ำก็มีคนไม่มากไม่ยากต่อการปล้นก็ควรจะปล้นเอาเงินยายอ่ำมาเป็นสมบัติของพวกตนเสีย สำหรับนายอิดนั้นมีความเห็นว่าต้องปล้นและจะลงมือปล้นในเร็วๆวันนี้ ซึ่งงานครั้งนี้เจ้าม่วงจะต้องร่วมด้วยในฐานะที่รู้เบาะแสชำนาญทางเพราะไปดูลาดเลามาแล้ว เจ้าม่วงก็รีบปฏิเสธทันทีว่างานคราวนี้ตัวขอไม่ยุ่งเกี่ยวด้วยเพราะตั้งใจไว้แล้ว ว่าเขาทำร้ายและรังแกยายอ่ำไม่ลงถ้าบังคับให้ทำตัวจะขอแยกไม่ร่วมเป็นพวกพ้องด้วยต่อไป นายอิดนั้นเป็นคนฉลาดเมื่อเห็นเจ้าม่วงแสดงน้ำใจเด็ดเดี่ยวจริงๆก็ยอมผ่อนเอาใจเพื่อไม่ให้เสียพวก สุดท้ายก็บอกว่า เอาเถอะไม่เป็นไรแม้ว่าแกจะไม่ร่วมมือด้วยก็ไม่ว่า แต่ขอเพียงนำทางให้พวกเรากันแล้วกันส่วนตอนปล้นไม่ต้องลงมืออะไรให้กับพวกเขาหรอกว่าแล้วก็ยกเหตุผลค่อยๆโอ้โลมจนเจ้าม่วงต้องยอมทั้งที่ไม่เต็มใจจะทำงานครั้งนี้ด้วยเลย ครั้นพอถึงกำหนดวันจะปล้นบ้านยายอ่ำ เจ้าม่วงเกิดเปลี่ยนใจกลับรับอาสาเป็นหัวหน้าลงมือทำงานครั้งนี้เอง ทำให้นายอิดแปลกใจมากเพราะว่าตอนต้นเจ้าม่วงพยายามคัดค้านห้ามปรามและผงผางไม่ยอมร่วมมือด้วย แต่ตอนหลังกลับมีทีท่าร่วมกับพวกตัวอย่างออกหน้าออกตา แต่ก็พอใจที่เจ้าม่วงรับร่วมงานครั้งนี้เพราะเป็นผู้ชำนาญทางแล้วก็รู้เรื่องได้ดีกว่าคนอื่นทั้งสิ้นก็เลยยอมให้เจ้าม่วงเป็นหัวหน้าดำเนินงาน พอทำงานเข้าจริงๆเจ้าม่วงกลับทำให้งานคราวนี้ผิดพลาดเสียหายเป็นที่สุด เพราะแทนที่จะได้ปล้นยายอ่ำกลับถูกเจ้าหน้าที่และชาวบ้านซุ่มรับคอยต่อสู้เหมือนกับรู้เรื่องล่วงหน้า โชคดีที่เจ้าม่วงและพวกพ้องหนีเอาตัวรอดได้ทุกคน แต่ไม่ได้รับผลตอบแทนอะไรมาเลย ตอนกลับเจ้าม่วงไม่ยอมกลับด้วยแยกทางกับพวกเด็ดขาด ไม่กลับไปเป็นสมุนของนายอิดอีกต่อไปดังเดิม เรื่องนี้ก็เลยทำให้นายอิดเข้าใจว่าเจ้าม่วงทรยศด้วยการส่งข่าวให้ยายอ่ำรู้ตัวก่อนจะถูกปล้น และเจ้าม่วงก็ทราบมาอีกว่านายอิดคาดโทษตนเอาไว้หนักขนาดตามฆ่ากันเลยทีเดียว นี่ก็คือเรื่องของความกระทบกระทั่งกันระหว่างนายอิดกับพระม่วงเมื่อก่อนบวช ซึ่งพระม่วงลำดับเรื่องเล่าถวายหลวงพ่อทองอย่างไม่ปิดบัง หลวงพ่อทองฟังเรื่องพระม่วงตั้งแต่ต้นจนจบด้วยความสนใจก็ถามพระม่วงต่อไป คุณม่วง แล้วทำไมเกิดนับถือยายอ่ำด้วยล่ะมีเหตุผลอะไรเหรอ มีหลายอย่างครับหลวงพ่อครับ ยายอ่ำคนเนี้ยแกมีชีวิตอยู่แกสร้างประโยชน์ต่อศาสนาและคนหมู่มาก แต่ผมนั่นน่ะก่อนบวชเนี่ยสร้างแต่ความเดือดร้อนให้แก่ผู้คน เรื่องที่ผมเปลี่ยนใจไม่อยากทำอันตรายยายอ่ำนั้นก็เพราะเมื่อผมเดินทางไปดูลาดเลาก่อนจะปล้นยายอ่ำต้องเดินเท้าไปตามทางซึ่งแสนจะร้อนและเหน็ดเหนื่อยเป็นที่สุด ระหว่างทางผมได้พักร้อนที่ศาลา กลางทางซึ่งยายอ่ำสร้างเป็นสาธารณะ ถึง2แห่ง แล้วก็ศาลาทั้งสองแห่งนี้มีถังน้ำซึ่งยายอ่ำสร้างเป็นทานไว้ด้วย ผมก็ได้อาศัยร่มเงาของศาลาพักผ่อนดับความร้อนได้อาศัยน้ำกินจากถังน้ำในศาลาดับกระหาย พอผมกินน้ำของยายอ่ำผมก็คิดถึงคุณและความดีของแกได้ทันที ว่ายายอ่ำแกพยายามสร้างแต่ความดีให้เป็นประโยชน์แก่ผู้คน กลับมีคนคิดจะปล้นแก ซึ่งที่จริงไม่ใช่ปล้นยายอ่ำเท่านั้นแต่เป็นการปล้นความดีของยายอ่ำด้วย เพราะถ้าแกหมดเงินหรือแกต้องตายวัดต่างๆก็ย่อมขาดผู้บำรุงซึ่งเป็นคนสำคัญเป็นหลักของวัดไปคนหนึ่ง แล้วคนทั้งหลายในละแวกนั้นก็จะขาดผู้เป็นที่พึ่งซึ่งมีน้ำใจประเสริฐ ประกอบด้วยความเมตตากรุณาไปด้วยอีกคนหนึ่งเท่ากับสร้างความชอกช้ำ แล้วก็ทำลายประโยชน์ของคนหมู่มาก ผมเองก็จะเป็นคนเนรคุณได้กินน้ำของแกแล้วได้พักอยู่ใต้ร่มเงาศาลาที่แกสร้างไว้ แต่ไม่สำนึกถึงคุณของแกมันก็เลวอย่างถึงขนาดเท่านั้น ถึงผมจะเคยชั่วมามากแต่ไม่อยากเนรคุณคนมีคุณหรอกครับ ทั้งผมคิดยาวไปอีกหน่อยว่าตั้งแต่เกิดมาผมยังไม่เคยทำความดีเป็นประโยชน์แก่คนหมู่มาก สร้างสาธารณประโยชน์อะไรเลย ผมควรจะช่วยให้แกได้ทำความดีต่อไปอีกนานๆเพราะฉะนั้นผมถึงได้เปลี่ยนใจเพราะเห็นคุณของยายอ่ำครับ คุณม่วงความคิดของคุณก็ดีแล้ว คุณไม่ควรทำลายความดีของคน แล้วก็ควรจะเห็นคุณของคนดีนะ แล้วคุณจะกลัวนายอิดด้วยเรื่องอะไรอีกล่ะ หลวงพ่อครับ นายอิดมันยังเป็นคนห่างพระห่างความดีอยู่ ผมเองถึงจะเป็นพระมันก็อาจจะทำร้ายเอาก็ได้โดยผมต้องยอมแพ้เพราะไม่กล้าต่อสู้กับมันโดยที่ผมยังครองผ้ากาสาวพัสอยู่ เพราะฉะนั้นผมจึงต้องการของดีจากหลวงพ่อไว้คุ้มครอง ให้เกิดเมตตามหานิยมเจ้าอิดมันจะได้มีใจอ่อนแม้ไม่เห็นแก่ผมก็คงเห็นแก่ผ้าเหลืองบ้าง คุณม่วง อันผ้ากาสาวพัสซึ่งเป็นธงชัยของพระอรหันต์นี้นะ เสมือนเป็นเกราะวิเศษเครื่องป้องกันภยันตรายจากมนุษย์และสัตว์ที่เหี้ยมโหดได้อย่างดีที่สุด ยิ่งผู้ครองผ้ากาสาวพัสมีคุณธรรมมั่นในดวงใจ จะเพิ่มพลานุภาพให้ขลังและศักดิ์สิทธิ์ยิ่งขึ้นไปอีก อันเครื่องรางต่างๆก็ดีพระพุทธรูปต่างๆก็ดีเป็นเพียงวัตถุ จะไปสู้จิตใจที่ประกอบด้วยคุณธรรมของตัวไม่ได้ เพราะว่าของเหล่านั้นมันนิยมว่าขลังหรือศักดิ์สิทธิ์ก็ทำขึ้นจากคน คนที่จะทำของให้ขลังให้ศักดิ์สิทธิ์ได้จะต้องมีใจบริสุทธิ์แล้วก็มีธรรมะเป็นเรือนข้างในหรือว่าเป็นแก่นใจ คุณเอาธรรมะไปคุ้มตัวคุณดีกว่า โดยตั้งสัจจะให้มั่นสัจจะก็คือความจริง คุณต้องพูดจริงด้วยน้ำใจจริงตามลักษณะสมณะ คุณต้องรักษากายวาจาและใจของคุณโดยรำลึกว่าเวลานี้เราเป็นพระเป็นสมณะผู้สงบ ไม่เป็นภัยแก่ใครไม่เป็นศัตรูแก่ใครไม่ทำตัวเป็นเวรกับใครทั้งสิ้น และไม่มีจิตประทุษร้ายต่อสัตว์ทั้งปวง มุ่งรักษาความเป็นสมณะให้จริงตามเพศที่เป็นอยู่ ถ้าคุณรักษาสัจจะได้เพียงข้อเดียวเท่านั้น คุณจะมีทั้งมหาอุดทั้งเมตตามหานิยมทั้งแคล้วคลาดได้สารพัด เชื่อฉันเถอะ สัจจะนี่แหละเป็นของดีที่ฉันขอมอบให้คุณไป คุณจงรักษาตัวคุณโดยเอาสัจจะไว้คุ้มครอง คุณเข้าใจยังไงเห็นควรยังไงซึ่งชอบด้วยเหตุผลและพระธรรมวินัยก็จงพูดและจงทำตามความจริง คุณข้อนี้จะคุ้มครองให้คุณปลอดภัยไร้ศัตรูในทุกสถานในกาลทั้งปวง พระม่วงลุกขึ้นกราบหลวงพ่อทองด้วยความมั่นใจและกล่าวลาหลวงพ่อทองออกจากกุฏิของท่านกลับกุฏิของตัว3 วันต่อมาพระม่วงกลับจากพนมสารคามมาถึงวัดโบสถ์ตอนจวนเย็น พอสรงน้ำจนสบายตัวดีแล้วก็เข้าไปหาหลวงพ่อทองไปกราบท่านแล้วก็นั่งพับเพียบอยู่ใกล้ๆหลวงพ่อทองท่านก็ถาม คุณม่วงกลับมานานแล้วเหรอ ผมเพิ่งมาถึงเมื่อสักครู่นี้เองครับ เป็นยังไงบ้างล่ะคุณในอิฐเขาว่าไง คุณลองเล่าให้ฉันฟังบ้างที พระม่วงก็เล่าเรื่องถวายให้หลวงพ่อทองทราบ ว่าเมื่อพระม่วงเดินทางไปถึงบ้านนายอิฐได้พักอยู่ที่วัดใกล้ๆบ้านนายอิฐ คืนวันนั้นนายอิฐก็มาหามาสนทนาเรื่องเก่าโดยถามพระม่วงว่า คุณส่งข่าวบอกยายอ่ำให้รู้ตัวก่อนจะปล้นใช่ไหม ใช่ แล้วทำไมคุณถึงหักหลังพวก การกระทำของคุณเนี่ยคุณเข้าใจไหมว่าเป็นการทรยศพวกเดียวกัน อาตมาก็รู้นะว่าที่ทำไปอย่างนั้นนะเป็นการทรยศต่อพวก แต่อาตมาไม่ต้องการทรยศต่อตัวเอง เพราะอาตมาเห็นว่ายายอ่ำเป็นคนดีมีประโยชน์ต่อวัดต่อศาสนาต่อคนทั่วไป การทำร้ายยายอ่ำเป็นการตัดประโยชน์ทำลายประโยชน์ของส่วนรวม สร้างความเดือดร้อนกระทบกระเทือนใจแก่คนหมู่มาก ยายอ่ำมีชีวิตอยู่ด้วยการทำคุณแก่คน การเบียดเบียนยายอ่ำก็เท่ากับเบียดเบียนคนมากคน เพราะฉะนั้นอาตมาจึงไม่ต้องการให้ทำ แล้วถ้าอย่างนั้นทำไมคุณถึงได้หลอกพวกเราให้ไปเสี่ยงอันตราย ก็เพราะว่าอาตมาต้องการให้พวกเราสำนึกตัวว่าไอ้เรื่องอันตรายและความทุกข์ความเดือดร้อนเนี่ยทุกคนย่อมกลัวเกรงแล้วก็ต้องระวังรักษาตัวเองกันทั้งนั้น จึงไม่ควรจะก่อความทุกข์ยากเดือดร้อนแก่ใครชีวิตใครใครก็รักฉะนั้นเมื่อเรารักตัวเองไม่ต้องการจะเสี่ยงอันตราย ก็ไม่ควรจะทำตัวให้ใครต้องกลัวเกรงและลำบาก เราเองเมื่อรู้ว่ามีภัยก็ยังคิดหนีคนอื่นเขาก็ย่อมหนีภัยกลัวอันตรายทุกคนเหมือนกัน อ้าวแล้วทำไมก่อนๆนี่คุณไม่คิดอย่างนี้ ก่อนนั้นอาตมายังระเริงหลงอยู่ในความชั่วเพราะว่าเกลือกกลั้วพอใจต่อความทุจริตมาตั้งแต่เริ่มต้น ไม่เคยสำนึกในความดีของคนดี มุ่งแต่แสวงหาความสุขความพอใจใส่ตัวเป็นที่ตั้ง ทุกข์ยากเดือดร้อนของคนอื่นไม่เคยใส่ใจเห็น แต่วันที่อาตมาไปดูลาดเลาจะปล้นบ้านยายอ่ำนี่ต้องเดินทางฝ่าทุ่งไป ทั้งร้อนทั้งกระหายน้ำเหงื่อชุ่มไปทั้งตัว คอแห้งผาก เมื่อได้พักร้อนที่ศาลาพักซึ่งยายอ่ำเป็นผู้สร้าง ได้ดื่มน้ำฝนจากถังน้ำที่ศาลาที่ยายอ่ำสร้างเป็นทานแก่คนเดินทางด้วย พอคลายทุกข์หายลำบากถึงได้เห็นคุณของคนดีได้ ว่าโลกเรานี้คนดีเท่านั้นเป็นผู้ช่วยอุปถัมภ์เกื้อกูลบำรุงให้เกิดความสุข ส่วนคนชั่วเป็นผู้ทำลายโลกก่อความเดือดร้อนแก่โลก ถ้าคนอย่างยายอ่ำมีมากก็ย่อมมีความสุขทั่วหน้ากัน แต่ถ้ามีคนอย่างอาตมากับพวกของอาตมามาก คนจะเดือดร้อนวุ่นวายหาความสุขได้ยาก อาตมาก็ทำความชั่วมามากแล้วน่าจะหยุดแล้วก็กลับตัวเสียที เมื่อกลับมาพบโยมก็เลยชี้แจงห้ามปรามให้โยมปล้นยายอ่ำแต่โยมไม่เชื่อไม่ยอมจะปล้นให้ได้ ก็เลยต้องขวางไว้เพราะไม่ต้องการทรยศต่อความสำนึกผิดชอบของตัวเอง เพราะฉะนั้นก็ต้องทรยศต่อพวกโดยรีบส่งข่าวแจ้งให้ยายอ่ำรู้ตัวซะก่อนการกระทำของอาตมาถ้าโยมเห็นว่าผิดอาตมาก็ยอมรับว่าผิดโดยไม่แก้ตัวไม่ปฏิเสธแต่อย่างใดทั้งสิ้น นายอิดนั่งคิดอะไรอยู่สักครู่หนึ่งก็ลุกขึ้นคุกเข่ากราบพระม่วงแล้วก็บอกว่า เอาเถอะครับ ในบรรดาม้าทั้งหมดนี่ท่านเป็นม้าอัสดรไปได้ผู้เดียว หรือว่าในบรรดาปลาที่ติดแหทั้งหมดนี่ท่านหลุดออกไปได้ผู้เดียว ท่านพูดจริงเป็นคำสัตย์ทุกอย่าง ยอมรับว่าท่านผิดและไม่แก้ตัวผมพอใจว่าท่านเป็นพระจริงน่าเคารพนับถือ ท่านกับผมนี่ขาดความเป็นเพื่อนกัน ต่อไปนี้ผมจะนับในฐานะท่านเป็นผู้ทรงศีลทรงสัตย์ แต่ท่านอย่าสึกนะครับถ้าท่านสึกออกมาเป็นคนท่านกับผมก็จะต้องเป็นศัตรูกัน ถ้าท่านยังเป็นพระอยู่กับผมก็จะเคารพนับถือท่านตลอดไป พระม่วงซึ่งพักอยู่ที่วัดนั้นก็ไปสวดมนต์ฉันเช้าฉลองศรัทธา งานทำบุญของนายอิฐจนเสร็จพิธีถึงได้เดินทางกลับวัดโบสถ์ หลวงพ่อทองฟังพระม่วงเล่าเรื่องจนจบ นั่งเงียบไปสักครู่แล้วท่านก็บอกว่าคุณม่วง ความสัตย์เนี่ยเป็นรสที่ดีเลิศยิ่งกว่ารสทั้งหลายในโลกนะ คำสัตย์เป็นวาจาที่ไม่ตาย ผู้รักษาความสัตย์ไว้ได้ย่อมไม่ตายเพราะวาจาของตน คนรักษาความสัตย์ไว้ได้ย่อมพ้นตายเพราะวาจาและความประพฤติของตน ทุกข์ที่คนกลัวเกรงไม่มีทุกข์อะไรจะร้ายเท่ากับความตาย คนอีกมากที่ปรารถนาจะได้ของดีไว้คุ้มครองตัว ของถึงจะดีวิเศษอย่างไรแต่ถ้าคนรักษาไม่มีสัจจะก็ย่อมจะทำลายราคาของนั้นจนหมดค่าได้ แต่ถ้าคนมีสัจจะมั่นก็ย่อมได้ของดีคุ้มตัวอย่างวิเศษสุดแหละ เป็นดีชั้นในซะด้วยไม่ใช่ดีแต่เปลือกชั้นนอกซึ่งเสื่อมได้ง่าย คุณจงรักษาความสัตย์ตั้งอยู่ในสัจจะตลอดไป ผู้มีสัจจะมั่นบวชอยู่ก็งามถึงจะสึกหาลาเพศออกไปเป็นฆราวาสก็ไม่ตกต่ำ นี่ละคือของดีที่คุณอยากได้คุณรับไปปฏิบัติให้เคร่งครัดทีเดียวนะ